มันไม่แห้งว่าเสียตู้แห้งคักเสียตู้เย็นน่ะ
อืม แม่นบ่แช่ตู้เย็นมันที่
โอ้เก็บบ่รถ
โอ้นี่ไงเลย อ่าสวัสดีครับผมวันต่อวันเจออีกแล้ว หมากกระปุกลุกนะครับผม นี่ไง จะเก็บกินให้ดูนะครับวันนี้นะ
เขาเห็น
อ่ะ
มักให้ผู้นึงอ่ะโอ้ยเห็นบ่ได้
ถามทุ่งนาเหมือนเดิมครับผม เออกับวันต่อวันวันนี้นะครับ อันนี้มันแก้ยังปะอาการยัง ฮะ
เจ๊ยัง
นี่ไหม
เจ๊ไม่เหรอ
แก้เมื่อย
อืมมาแล้ว
อ่าใครเหนื่อยมากินนะครับหมากกระปุกลุกนี่นะแก้เหนื่อย
มันหวานนี่ นี่
อ่าผมจะกินสามลูกให้ดู
อืมผ่ารถ
วันนี้นะ
ผ่าเลย
อืมเพิ่งเคยเจอนะครับหมากกระปุกลุกท่านว่า
หวานให้
เป็นรสชาติเป็นไงปะ เออ
ฮะ
รสชาติ
หวาน
หวานนะครับผมหวานหวานหวานอ่ะ มาให้ใคร โกหกนะครับแต่กินให้ดู
นี่นี่ว่าด้วยมันทุกอย่างเลย
เออ
เรื่องนี้
เออ
เรื่องมัน
เอามาแก้ให้เขากันนะ
ไปแล้วเว้ยไปแล้ว
อ๋อจะลองชิมให้ดูเลย นะครับผมนี่
มันดึกแล้ว
มาแล้วกระปุกลุกนะครับผม
หากับเข้าหากัน หาเอา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหมดคลิปแล้วครับ อ่าได้เกี่ยวมาแล้ว อันสกุลนั่นนี่
ไม่สามก้อนหนูจะ
สามก้อนให้มัน
ไอ้มันจะบอกว่าผมน่ะ
โอ้ยพอเก่าหันแหละ
โอ้ยเดี๋ยวเข้าไปซื้อดอก
อ่ามาชิมหมากกระปุกลุกกันนะครับ
อืม
แก้เมื่อยมาสั่นมา ฮะชิมมึงดู
อืม
อืม
ส้มนั่น
ไม่ส้มหวาน
โอ้ยหวานดอกตัวนี้ฮัน
อ๋อนี่หวาน เอาทุก
มันต้องไอ้ควันอันนั้นใบสี
เรื่องพุ่น
ใบสีม่วงใบสีม่วง
อืม
หวาน
หวานเป็นคนหมอว่าดี
หวาน
เอ้า
อืม
มึงต้นไหนวะ ฮะ
หวานเปรี้ยวนะ
มึงเอาต้นไหนอะ
นี่
ต้นนี่เหรอ
ต้นนี้กูไม่ส้มขนาดมึงวะ
อืมเป็นหลายนี่
ส้มจนว่า ป้านี่ยัง
แล้วมันบ่สุก
บอกว่าหวานลงเปรี้ยวหวานลงเปรี้ยว
มันบ่สุกกับอันนั้นแหละ
อืม
บ่สุกเลยเดี๋ยวนี้
มันสุกเรื่องบุล่ะเรื่องนี่
อ่าชิมนะครับผมวันต่อวันนะครับผมมา
เอ้ยสวรรค์เอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บนะครับแก้เมื่อยด้วยกัน
ผมเห็นแต่
หมากกระปุกลุก
อาจารย์นุ้ยเนาะไอ้นุ้ย
กระทกลกกระทกลก
กระทกลุกแล้ว
วันตะวันครับกูสะเฟืองอยู่วันตะวันยังงูแล้ว
ดูครับเนื้อของมัน
เลี้ยนเข้า
โอ้ครับ
มา
ผมจะลองชิมให้ดูนะครับผม
ซอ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 
อืม อืมนะครับผมจะลองชิมให้ดู
เออไปได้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 
โอ้ยไม่ต้องใส่อย่างว่าเฮ้ย
เฮ้ยไปได้เอาใส่
ดูกัน
ไห
เช็ดเอาเช็ดเอา
อ่า
ใส่น้ำปลาครับ
อ่า โอ้ใส่ปลาร้าเลยใส่ปลาแดกเลยนะครับผมนี่ อืมวิธีกินนะครับ
ใส่น้ำปลาเลย
เอ้ย
ผ้าผ้าแล้ว ใส่น้ำปลาที่ใส่นะ
อืมดูหน้าตาครับ
อืม
กินมันดู
หน้าตาเศร้า
เบื่อเลย
<laughs>
ไอ้กินแหละ
เปิดเลย
มืดมาแล้วคนฮะนั่น
โอเค โอเคกินได้ครับผม
ป้าไปขายก่อนนี่นะ
โอ้โหนะครับ
พูดเลยปลา
อ่าเนื้อ
ทราบไว้หรอ
สีทองนะครับผม
ปามปามเออไปบวกกันเดี๋ยวบวก
อื ม เดี๋ยวเรากินให้ดูนะครับผม อ๋อ
มาอยู่ไหมยังบ่ทุก
หวานหวานหวาน
เฮ้ยกินไปอ่ะ นี่
อ่ะแค่นี้นะครับผมเพื่อน
มันไม่ใช่เรื่องหน่วยเรื่อง
โอ้หวานอยู่ตัว
ๆอยู่หน้าคือเก่าหน้าคือเก่านะครับผม
บอกเอาพา